สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวท้องครับ จะมาเปิดราคางัวท้องทั้งสามโตเลยครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวโตแรกกันเลยครับ งัวตัวนี้เพิ่นมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบครับ นมสีเต้าครับ บ่มีติ่งครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ให้ลูกดีนะครับพี่น้องครับหน้ามุมๆนี่ครับให้ลูกแดงดีเป็นแดงครับ เล็บดีคอขาดีคือเก่าครับพี่น้องครับ เป็นงัวไทยกลางครับตัวนี้ครับ ท้องสี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนครับบ่าวตึงเปิดในราคาเบาๆเลยครับ ตัวนี้เพิ่นเปียกฝนครับขาบน้ำเปียกฝนครับ แต่ว่าสีแดงเข้มนะครับตัวนี้ครับ งัวตัวแรกครับ งัวท้องสี่ถึงห้าเดือนครับ สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ ราคางัวท้องราคาเบาๆไปเลยครับ เอามาไว้ไปไว้แล้วครับมื้อนี้ครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ สีแดงดีเถอะเด้อครับพี่น้องครับ พิษตะบแดดครับ เกียร์ขี้ตมเกียร์ขี้มามังหันครับ ฝนตกห่ำครับ นมสีเต้าครับบ่ทกบ่ถอนครับ เปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับ งัวไทยกลางครับ หางยาวดกดำครับตัวนี้ครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบครับ สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับงัวท้องสี่ถึงห้าเดือนครับ ประกันท้องครับบ่าวตึงตัวท้องให้เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นงัวตัวแรกครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวตัวที่สองกันเลยครับ นี่ครับงัวตัวที่สองครับ เป็นงัวไทยสูงร้อยยี่ บ่แม่นครับ สูงร้อยสิบห้าเซนครับ ตัวนี้ครับ เป็นไทยโพนๆครับ ท้อง แปดเดือนนิดๆแล้วครับ นมไข่แล้วครับ นมลงเต้าครับ นมไข่แล้วครับ ตัวนี้เพิ่นก็มีลูกมาแล้วคือกันครับ หนึ่งโตครับ ตัวนี้แดงเป็นแดงครับ หน้าแต้มขาวจังหน่อยครับ เป็นลักษณะเด่นเพิ่นครับ เป็นจุดเด่นของเพิ่นครับ หน้าแต้มขาวจังหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าลูกเพิ่นสีปอดอยู่ครับพี่น้องครับ แปดเดือนนิดๆแล้วครับตัวนี้ครับนมไข่แล้วครับแปดเดือนสิเก้าเดือนแล้วครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่ครับ พิจารณานำกันครับนมหัวนมสีชมพูแล้วครับ ตัวนี้ครับ ราคาครับ สามหมื่นครับสามหมื่นเพียงๆนะครับตัวนี้ครับ เอาไปนี่ รุ่นกินน่องนะครับอีกบ่โดนครับตัวนี้ครับ ซื้อหนึ่งได้สองครับ ราคาสามหมื่นบาทครับตัวนี้ครับ นมลงเต้าแล้วครับตัวนี้ครับถ่ายสูงร้อยสิบห้าเซนครับ โอ้ยเงาหางใหญ่ครับพี่น้องครับเพศเป็นเพศดำครับเริ่มบวมแล้วครับเพศเพศเริ่มบวมแล้วครับ เบิ่งเงาหางครับ ตาดหลังกว้างครับเป็นงัวไทยครับ ไทยพ่อกระเทินครับบ่เป็นไทยใหญ่ปานใดครับไทยกลางจักน้อยครับ สามหมื่นครับตัวนี้ครับ งัวทอง แปดเดือนกว่าครับ ไปหาเก่าคนละครับนมไข่ใหญ่แล้วครับ เอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนครับได้กินน่องแน่นอนครับ หนังหนาครับสีแดงครับ จมูกสีดำครับ เมื่อนี้เป็นราคาเบาๆครับ สามหมื่นครับตัวนี้ครับงัวโคมที่สองครับสามหมื่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวใส่ใหญ่น้ำกันครับงัวตัวที่สามครับ งัวตัวนี้ครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องครับ ท้องแรกครับ นมสีเต้าครับบ่ทกบ่ถอนครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับ หน้าขาดำอยู่เด้อครับหน้าขาครับ เป็นงัวหูลูกกระทบครับ ตัวนี้บ่าวตึงสมเองกับมือครับพี่น้องครับ ท้องครับคุณนะครับ พอแจ็คพอตร้อยล้านครับตัวนี้ครับแจ็คพอตร้อยล้านครับ บ่าวตึงผสมให้ที่เดียวติดเลยครับพี่น้องครับ ท้อง แปดเดือนกับอีกยี่สิบสองมือครับ ใครสนใจครับตัวนี้ครับประกันท้องครับตัวท้องให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ราคาเบาๆไปโลดครับราคาออกง่ายมาไวไปไวครับสี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ สี่หมื่นเก้าพันครับใครสนใจครับงัวหูลูกกระทบครับลูกแรกครับลูกแรกในท้องนะครับเด้อนมสีเต้าครับ รับประกันครับทกถอนบ่มีครับเล็บดีคอขาดีครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับแต่บ่มีปัญหาครับ แจ็คพอตเอาอยู่ครับ คุ้มสีใดครับแจ็คพอตร้อยล้านครับ จมูกสีดำครับ จมูก เขาเลิก บ่เลิกปานใดครับตัวนี้ครับเข้าเคียงครับบ่าวตึงเพิ่งเปลี่ยนเข้าให้เพิ่นบางคันครับ งัวอยู่ในดงบ่ค่อยได้หัวซ่าปานใดครับตัวนี้ครับ ขนเรียบครับงามครับสี่หมื่นเก้าพันครับ งัวราคากว่ามาขายหลักสี่ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับ สี่หมื่นเก้าพันครับงัวตัวที่สามครับ เบิ่งครับเงาหางบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องครับเงาหางบักใหญ่นะครับ เพศดำอมชมพูครับดำแดงครับ ผู้ใหญ่แห้งครับงัวตัวนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพันครับเอาราคาเบาๆไปแล้วครับเบือลึงย่านๆครับพี่น้องครับ ท้องแจ็คพอตร้อยล้านครับ ท้องแรกครับพี่น้องครับแปดเดือนกับอีกยี่สิบสองวันครับสี่หมื่นเก้าพันครับเอาไปเลยครับพี่น้องครับก็โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับมื้อนี้ครับ ท้องอ่างใหญ่ๆครับโพนดีครับงวดตัวนี้ครับ คอขาดีครับ อู้งามครับตัวนี้ครับสุดยอดเลยครับ สำหรับใครเห็นคลิปนี้แล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงเลยครับมีงัวอยู่สามตัวครับมื้อนี้ครับเป็นงัวท้องหมดทั้งสามครับ นี่เป็นงัวตัวแรกครับ สองหมื่นเก้าตัวนี้ครับท้องสี่ถึงห้าเดือนครับตัวท้องเรียบร้อยครับ งัวตัวแรกครับ งัวตัวที่สองครับสามหมื่นครับท้องแปดเดือนเกือบเก้าเดือนครับนมไข่แล้วครับ งัวตัวที่สามครับสี่หมื่นเก้าท้องแปดเดือนกว่าครับแปดเดือนยี่สิบสองวันครับสี่หมื่นเก้าครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม